สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับ พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาหาพระอาจารย์แสงนะครับ มี FC นะครับเพิ่นฝากมาเปิดดวงนำพระอาจารย์นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ก็จะนำรายชื่อไปให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้าตั้งแต่งวด 2662 นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ หลายเซียนหลายอาจารย์นะครับ เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันนะครับ จะพาไปรับชมครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม เอานะครับ เข้าไปหาพระอาจารย์นำกันนะครับ มี FC เพิ่นนะครับ ฝากมาเปิดดวงนำพระอาจารย์นำนะครับผม กราบนมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม
เจริญพรเจริญ
มื้อนี้เดินทางมาหาพระอาจารย์นะครับ ก็ได้นำรายชื่อนะครับ ผู้เพิ่นฝากมาเปิดดวงนำพระอาจารย์ เอานะครับ มาแล้วก็จะให้พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีให้ จะได้รดน้ำมนต์นำพระอาจารย์นำ มางวดที่แล้วนี่ มาโค้งสุดท้ายบ่ได้รดน้ำมนต์ ก็เลยบ่หมานบ่หรือจังใดพระอาจารย์
บ่รดน้ำมนต์อยู่บ่เนาะ
พระอาจารย์ว่าจุดธูปวันหยังครับพระอาจารย์
วันพระศีลดับ
วันพระศีลดับ ได้ตัวใดพระอาจารย์
832
832 โอ้ย ผมหังมาก่อนเนาะ
เสียดายเนาะ
เออ โค้งสุดท้ายมาหาพระอาจารย์ก่อน เอา ลม พระอาจารย์ว่าลม พระอาจารย์ก็จะสวดให้คร่าวๆก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พุ้นละ ยามกลางคืนพระอาจารย์จะสวด สวดใหญ่สวดให้อีกรอบหนึ่ง เอาครับ อันนี้ลบพระอาจารย์ตรงนี้ว่าเป็นยังไงครับ
สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออาราธนาญาณบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีคุณทั้งหลาย ขอพระองค์ทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทพร ให้น้ำในขันนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สมปรารถนาทุกประการ เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีต่ออายุต่อชะตา เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี เปิดมหาดวงเศรษฐี เปิดมหาบารมี พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระตะรัง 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 สักกะรัง ปะสิทธิเม พุทธัง ปะสิทธิเม สังฆัง ปะสิทธิเม พุทโธ อาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมัง อาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก สังฆัง อาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ธาเปิดจิต เจ้าเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม ครอบจักรวาล นะโมทายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆ ทั้งหลายมาสู่ด้วย ยะถาพุทโมนะ นะมะปะทะพุทธัง ธัมมัง สังฆัง นะมะปะทะพุทธัง อิติปิโส ภะคะวา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบารมี เปิดการเงิน เปิดทอง เปิดการงาน พุทธังเปิด ธัมมังเปิด เปิด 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 เปิดการเงิน เปิดทอง เปิดดวงเศรษฐี เปิดมหาบารมี เปิดโชค เปิดลาภ เปิดรู้ต่อชะตา อิติปิโส ภะคะวา นะโมทายะ พุทโธ นะ นะโมทายะ พุทธัง มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มุตตมะอุ นะโมทายะ วิรัตโย วิระโคนายัง วิรังสา วิรัตสี วิรัตสา วิริทิโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติสามิ เพียงปาหารือ อิติปิมานะมามิหัง มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม เปิดนั่ง เปิดดี เปิดดี เปิดงาน นะมะปะทะจะ ภะคะสะ รังสะพุทโธ นะโมทายะ ยะถาพุทโธ นะ อิติประกาศประกาตัง นะมังนะมีนะดีนะงาม นะมะมีมา มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม เปิดเรื่อง เปิดดี เปิดดี เปิดงาม อิติปิโส ภะคะวา นะโมทายะ ยะถาพุทโธ นะ เปิด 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 อิติประกาตัง เปิดการเงิน เปิดดวงดี เปิดดี นะมังนะมีนะดีนะงาม นะมะมีมา มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม เปิดเรื่อง เปิดดี เปิดดี อิติประกาศประกาศประกาศ นะมังมะดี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  มาปะเตนะมะวะทะจะ ภะคะสะ รังสะพุทโธ นะโมทายะ ยะถาพุทโธ นะ นะโมทายะ พุทโธ นะโมทายะ ประกาตัง พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชคลาภ ดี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  ประกาศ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  สาธุ เปิดทั้งหน้าบ้าน เปิดทั้งหลังบ้าน เปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เปิดทั้งทรัพย์บาดาล พุทธังเปิด ขอญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เปิด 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 ดวงนี้อีก เปิดสู่ดวงเศรษฐี สุปัญหาบารมี พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิด เปิด เปิด
สาธุ
สาธุค่ะ
พระอาจารย์สวดให้คร่าวๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ที่จริงพระอาจารย์ว่าจะสวดให้พุ้นละครับผม ยามคืนเทื่อเดียว แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยว่าอยากให้พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ อยากรดน้ำมนต์นำท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามารอบหน้ากะ พระอาจารย์เพิ่นอาจจะบ่ได้สวดให้
ค่ะ
เพิ่นจะสวดให้ยามกลางคืนเทื่อเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพราะว่าบางอย่างพระอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านี่เอา บ่าวเฒ่าเลยว่าพระอาจารย์ขอรดน้ำมนต์นำแน่ พระอาจารย์เพิ่นก็เลยสวดให้พอได้รดน้ำมนต์ มีขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม ถ้ามารอบหน้ากะรายชื่อก็จะให้พระอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะสวดให้ เพราะว่าสวดยามมื้อคืนพระอาจารย์จะได้สวดให้เต็มที่นะพระอาจารย์ แม่นบ่ครับ เอานะครับ
เบิ่งขันน้ำมนต์นำกัน
จังเบิ่งขันน้ำมนต์ เดี๋ยวงวดที่จะถึงนี่นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆ งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะพระอาจารย์เนาะ
บ่เข้า
เข้าแต่งวด 2662 คือว่าเลขธูปได้ถ่ายไว้บ่พระอาจารย์
ถ่ายไว้
ให้เอฟซีเบิ่งหน่อยครับ บ่าวเฒ่ามาก่อนโค้งสุดท้ายนะครับ บ่าวเฒ่ามาหาพระอาจารย์ก่อนโค้งสุดท้าย พระอาจารย์จุดวันที่ 31
เอามาวันที่ 30 เนาะ
เออ มาหาพระอาจารย์ที่ 30 ท่านผู้ชมนี่ โอ้ไม่ออกถูกน้ำเลยบ่ครับพระอาจารย์ ปาด
ถูกนำ
จุดอยู่นี่เลยเนาะพระอาจารย์
จุด
เอาคือเป็นภาพนี่ดีแต่พระอาจารย์ นี่ ท่านผู้ชม
งามบ่
832ปาดเห็นชัดเห็น พระอาจารย์บ่โทรบอกผมเลยเนาะผมก็บ่ได้โทร พระอาจารย์น่าจะโทรบอกผมเนี่ย
ก็ที่เห็นชัดเห็นงามแท้
เห็นชัดท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม 832โอ้เนาะ เสียดายเนาะเฮามาก่อนเนาะค่ะ
32กับจุดทูบได้อยู่คือกันพระอาจารย์หังบ่เอาเอาแต่31จุดได้312จังว่าเอ๊ะบ่ได้รดน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์บ่มาโค้งสุดท้าย <laughs> เพราะว่าพระ อาจารย์เพิ่นว่าเอาจะทำพิธีให้กลางคืนเด้อนะครับมาโค้งสุดท้ายเอาไล่ซื้อไม่พระอาจารย์เปิดดวง ขันมารอบหน้าพระอาจารย์ ก็จะสวดให้กลางคืนท่านผู้ชมนะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าก็บ่อยาก ให้บ่าวเฒ่าไอ้นี่ปานใด เอา ให้พระอาจารย์เขียนให้ก่อน
เบิ่งขันน้ำมนต์น้ำกัน
ครับ
ขันน้ำมนต์ตัวใดล่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์
มันล่มจะเห็นบ่นะท่านผู้ชม
มันเอิ้นนะ
ติดกันอีกแล้ว
หน่อยคนไหม เห็นปะ
อุ้ยเลข3คืองามแท้เจ้าค่ะ
นี่หน่อย
สามอย่างนะพระอาจารย์36กับ39ท่านผู้ชมเห็นบ่เนี่ย ตัวยังไงคือเห็นเป็นเลข
เทียนจุ่มร่มมันหมุนเป็นตัวเลขมันเป็นตัวน้อย
อุ้ยเป็นเลข 3เนาะ
ตัวน้อย เลข3นี่บ่พระอาจารย์
เลข3กับเลขหยังเลยหึ
เลข3กับเลข6กับเลข9นี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่
แต่ว่าเลข3นี่งามงาม
นี่ท่านผู้ชมเลข3เห็นชัดๆเลยนี่ เลข3เสร็จละอันนี้ เลข6หรือเลข9นี่อันนี้
แต่อุ้ยเลขเก่าที่เบาเถางาม
นี่เลข 3อันนี้เลข
เลขเก้า
เลข9
เพราะว่ามันอันม้วนหัวกลับเมื่อกี้มันก็เป็นเลข5
ตอนเลขอันนี้เห็นเป็น617บ่617เอา39กับ617ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังถามว่าพระอาจารย์เพิ่นเห็นตัวใด พระอาจารย์มาเขียนให้แล้ว
เบิ่งน้ำกันนะคะคุณผู้ชม
48โอ้มี 43
โชคดีเห็นวาสนาภัยวาสนามันนะคะ แล้วแต่วาสนา เอาให้พระอาจารย์เขียนอันนี้ให้
สามตัวป่ะพระอาจารย์
โอ้3 4 5
ครับ 345 348 ตัวเน้นครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนอันนี้ให้ท่านผู้ชม เอาบ่ได้เน้นใส่ตัวสามตัว โอ้ เน้นอยู่ครับผม 348 เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม
ตีเทียนลงมัน
ครับ
มันเลข 0 แล้วมันหมุนเลข 3
พระอาจารย์เห็นเป็นไรครับผม
นี่เห็นตัวนี้มันอยู่นำกันนะ
ครับ
น้อยๆ
น้อยๆ นี่เลข 3 เห็นตัวใดครับพระอาจารย์
034
พระอาจารย์ว่า 034 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นนี่ 617 กับ 39 นะครับ เอาเดี๋ยวเขียนให้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ โอ้ ได้บอกแม่ออกบ่ล่ะครับพระอาจารย์เลขธูปที่จุด
บอกเป็นบางคน
บอกครับผม
ซุมเขาเจ้ามาอันเฮ็ดน้ำมนต์มื้อเลขสิออก เขาเจ้าก็บอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่
ครับ แม่ออกผู้เพิ่นมาเฮ็ดมื้อหวยออกนะครับ วันที่ 1 พระอาจารย์เพิ่นก็บอกอยู่ พระอาจารย์จุดธูปได้ 832 32 ตรงๆ นะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์แสงนะครับผม เป็นแนวทางหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ หามักนะครับผม งวดที่แล้วนี่ จังว่ามาโค้งสุดท้ายนะครับ บ่ได้รดน้ำมนต์นำพระอาจารย์ มื้อนี้เดี๋ยวอันนี้แล้วก็จะให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์ให้ท่านผู้ชม และให้พระอาจารย์ทำพิธีให้นะครับ พระอาจารย์ให้ 48 43 45 46 38 58 นะครับผม เป็นชุดบนล่างนะท่านผู้ชม สามตัว 345 348 เน้นที่ 348 นะครับ สองตัวเน้น 48 กับ 43 เลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์เห็นเป็น 034 บ่าวเฒ่าเห็นเป็น 617 ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยๆ เห็นเป็น 39 นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมนะครับ พุ้นละจะมาหาพระอาจารย์อีก ถ้ามารอบหน้านะครับ ถ้ามาเปิดดวงนำพระอาจารย์ อาจจะพระอาจารย์ว่าจะทำพิธีให้ตอนกลางคืนเทื่อเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ กลางคืนเทื่อเดียว เพราะพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าก็บ่อยากให้ถ่ายนะครับผม ก็จะมาคุยกับพระอาจารย์อยู่นั่นละนะครับ แต่ว่ามามื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ว่าพระอาจารย์เฮ็ดน้ำมนต์ให้นำแน่ รดน้ำมนต์ งวดที่แล้วบ่ได้รดน้ำมนต์หรือจังไดเลยบ่โชคบ่หมาน
บ่าวเฒ่าอยากเสริมดวง ก็เพิ่มอีกนะคะ
ได้ 32 อยู่หังบ่เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาครับ กราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มื้อนี้นำรายชื่อมาเปิดดวงนำพระอาจารย์ให้แล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ